เอ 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 ฮะ ปัง I have I have C P U เบอร์หนึ่งต้องมาที่นี่ I have I have ชุดนงชุดหนาวชุดคอมประกอบ I have I have I have อยากเร็วอยากลื่นอยากไหลอยากโหลดก่อนใคร I have I have I have C P U I have C P U C P U เบอร์หนึ่งต้องมาที่นี่ I have I have ชุดนงชุดหนาวชุดคอมประกอบ I have I have I have อยากเร็วอยากลื่นอยากไหลอยากโหลดก่อนใคร I have I have I have C P U I have ออกแบบตามใจปรับสเปคได้หมดอยู่มาแปดปีกูไม่ทำตามใคร แค่ไหนยังไม่สุดพอเดี๋ยวผมส่งต่อชุดน้ำตามไปรับสายลูกค้าอย่างเร็ว หรือว่าจะตอบออนไลน์ ตอนนี้พวกกู on air บุกทุกพื้นที่ไม่ว่าตอนใด ตอนเหนือตอนล่างมึงต้องลองสัมผัสแล้วต้องเตรียมจับจอง ซื้อร้านนี้เหมือนมึงได้จับทองมีเงินหลักพันมึงก็ได้จับคอมึงมาแลบจากปากกูต้องสละผ่านบ้อง หลังวางสายมึงเตรียมเลยผ่านกล้อง I have ครบรถเรื่องคอมพบพี่ เดินสายทั่วไทย
อ่ะแก้ไขกันอีกรอบนึงแล้วกันนะครับเมื่อเมื่อกี้หลุดไปของของพูดใหม่แล้วกันยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยไลฟ์เมื่อกี้หลุดขออภัย เครื่องส่งตามปกติทั้งหมดวันนี้ ห้าสิบ เครื่อง เก็บเงินปลายทางโอนเงินผ่อนผ่าน Shopee ผ่อนผ่าน Mercular ผ่อนผ่าน Lazada และผ่อนโดยไม่ใช้บัตรเครดิตกับ Dishshop แล้วก็อะไรอีกนะ เงิน Thunder ก็สามารถที่จะผ่อนได้นะครับ หรือว่าไปรับเองที่รามอินทราก็ได้ walk in เข้าไปประกอบที่รามอินทราก็ได้ หรือว่าสั่งเครื่องกับแอดมินแล้วก็ไปรับที่รามอินทราก็ไม่มีปัญหา เก็บเงินปลายทางได้เสมอที่ iHAVECPU กล่องอุปกรณ์ทุกอย่างไปเหมือนกันหมดนะครับ เพราะว่าเป็นของใหม่ทั้งหมดประกัน สาม ปีเต็ม คือการแพ็คของเนี่ย iHAVECPU ให้การสำสำคัญสำคัญมากที่สุดอยู่แล้ว เราจะแพ็คอย่างนี้เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะครับ แล้วก็เครื่องพร้อมจอจะไปอยู่ในโซนตรงนี้ทั้งหมด เครื่องพร้อมจอข้างในก็จะมีกล่องอุปกรณ์ทุกอย่างรวมถึงเครื่องที่มันไม่พร้อมจอนะครับ เครื่องเดี่ยวๆ กล่องอุปกรณ์ทุกอย่างจะถูกแพ็ค แบบ wrap อย่างดีนะครับ wrap อย่างดีคือกล่องอุปกรณ์ทุกอย่างจะไปอย่างนี้หมดเลย ซี พี ยู เป็นบอร์ดแรมทุกอย่างจะไปอย่างนี้หมด เล็กๆ นั่นคือ accessory หรือว่าอุปกรณ์ที่ผมขายแยกนั่นเอง พวก gaming gear พวกเมาส์ พวกคีย์บอร์ด พวกนี้จะขายแยกทั้งหมดอะไรประมาณนี้ <coughs> ดังนั้นสามารถที่จะสั่งสินค้าได้ตามปกติ พร้อมบริการหลังการขายจาก iHAVECPU นั่นเองนะครับ ประมาณนี้เนาะงั้นเดี๋ยวเราไปเครื่องนี้กันต่อนะครับ อย่างที่เกริ่นไปนะครับ เคสตัวนี้ เป็นเคส Lianli Dynamic โอ สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้เป็นเคส Lianli Dynamic โอ สิบเอ็ด ซึ่งถ้าใครอยากได้เล็กกว่านี้จะเป็นเคส Lianli Dynamic โอ สิบเอ็ด ตัวมินิ ถ้าใหญ่กว่านี้จะเป็นเคส Lianli Dynamic โอ สิบเอ็ด ตัว เอ็กซ์ แอล ตัวนี้เป็นชุดน้ำระบบเปิดนะครับ ชุดน้ำระบบเปิดหม้อน้ำ สาม ตอน สามร้อยหกสิบ มม จากบายสกินั่นเอง นี่คือชุดน้ำระบบเปิดนะครับ ปั๊มน้ำอยู่ตรงนี้ ถังพักน้ำ หม้อน้ำ สาม ตอน พัดลม สาม ตัวเป็นของ Cooler Master Master Fan เอ็ม เอฟ หนึ่งสองศูนย์ ตัว Halo ทรี in วัน นะครับ นี่เป็น Dual Dual Ring ด้วยนะฮะ Dual Ring คือมันจะมีไฟ สอง จุด คือมีไฟพัดลมในพัดลมตรงนี้ แล้วก็มีไฟรอบๆที่เป็นวงแหวน ดังนั้นเนี่ยมันจะมีไฟ สอง จุดนั่นเอง เป็น Gen ทู เอ อาร์ จี บี นะครับ หม้อน้ำ สาม ตอน สามร้อยหกสิบ มม ตรงนี้ ปั๊มน้ำปั๊มขึ้นไปผ่าน Flow Indicator Flow Indicator เพิ่มความสวยงามได้ และก็รู้ว่าน้ำนั้นกำลังที่จะหมุนอยู่ เพราะมันจะไปหมุนกังหันตรงนี้ให้มันหมุนนะครับ ขึ้นไปปุ๊บน้ำเย็นเข้านี่ น้ำร้อนออกตรงนี้ เออเข้ามาท่อนี้ครับ ไหลเข้าหม้อน้ำเราความร้อนเสร็จปุ๊บ น้ำเย็นลง ไหลเข้าถังพักน้ำตรงนี้ นี่ไหลเข้าหม้อน้ำอ่า จบ ซี พี ยู นะครับ แปดหมื่นเก้าพัน เครื่องนี้ ซี พี ยู เป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ หก core สิบสอง thread สี่จุดหก กิกะเฮิรตซ์ Max Boost เป็นตัว หก core สิบสอง thread ที่แรงที่สุด มีคนถามว่าแล้ว ห้าพัน ซีรีส์กับ สามพัน ซีรีส์ต่างกันเยอะไหม คำตอบคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่กิกะเฮิรตซ์เท่ากัน หรือ core และ thread เท่ากัน เพราะว่า ไอ พี ซี ที่ปรับปรุงเยอะขึ้น รวมถึงสถาปัตยกรรมต่างๆที่ปรับปรุงเยอะขึ้นนะครับ ASRock บี ห้าห้าศูนย์ Phantom Gaming โฟร์ นะครับ นี่คือเมนบอร์ดขนาดใหญ่และเป็นชิปเซ็ต บี ห้าห้าศูนย์ Gen โฟร์ เรียบร้อยทั้ง พี ซี ไอ อี ทั้งหมดเลย รองรับ พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ แรมเต็มนะครับ แรมเต็มๆคือ สามสิบสอง กิก จาก Corsair Vengeance อาร์ จี บี Pro เอส แอล High Performance นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Slide Lower นะครับ ขนาด สิบหก กิก สอง กล่อง ความจุรวมทั้งหมด สามสิบสอง กิก ที่บัส สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ ใส่ สี่ แถว สี่ สล็อตปุ๊บเข้าไป มันจะเห็นเป็นก้อนอย่างนี้ สวยงาม การ์ดจอ ASRock เอ เอ็ม ดี Radeon อาร์ เอ็กซ์ หกพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ที ตัวนี้ แรม สิบสอง กิก เป็นตัว Phantom Gaming ต่อไฟเลี้ยง แปด พิน สอง ช่อง ความแรงประมาณไหน สามศูนย์หกศูนย์ Ti นะครับ สามศูนย์หกศูนย์ Ti หรือว่า สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ดังนั้นเนี่ย หกพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ที เล่น ทู เค ได้หมดนะครับ ตอนนั้นผม test หกพันหกร้อย เอ็กซ์ ที ก็สามารถที่จะเล่น ทู เค ได้ ดังนั้น หกพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ที มันก็แรงกว่าเยอะอยู่แล้วนะครับ Power Supply เป็นตัว Zalman ตัว Gigamax เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Bronze ใส่ตรงนี้ พัดลม สาม ตัว Cooler Master นะครับ แล้วก็ Storage จะเป็น ดับเบิลยู ดี Black เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ เอส อี ขนาด หนึ่ง เท สามพันหกร้อย เมกะไบต์นะครับ สามพันหกร้อย เมกะไบต์ อย่างนี้ นี่ฮะ อ่ะ เข้าไปอย่างนี้ นี่คือชุดน้ำเปิด จะเป็นแบบ custom ดัดท่งดัดท่อเอง แต่ถ้าเป็นสมมติเป็นชุดน้ำปิด ชุดน้ำปิดอย่างนี้จะจบที่ประมาณแสนกว่านะครับ แสนกว่า เพราะลูกค้าสั่งพวกหูฟัง G Pro X เมาส์ จี เก้าหนึ่งสาม Logitech ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นคีย์บอร์ด จี เก้าหนึ่งสาม เมาส์ G Pro X หูฟัง G Pro X ประมาณเป็นหมื่นเหมือนกันนะเนี่ยเครื่องนี้ตกประมาณแสนนิดๆนะครับ แสนนิดๆตัวนี้จะเป็นเครื่องในโทนสีขาว โทนสีขาวอย่างเคส Tsunami Protector Beast ใครไม่ชอบแบบนี้ เปลี่ยนเคสได้ เปลี่ยนกล่องให้มันดูสวยงามได้ แล้วแต่ความต้องการของลูกค้านะครับ นี่คือ Tsunami Protector Beast ครับ แล้ว ซี พี ยู จะเป็น Intel Core ไอ เจ็ด สิบเอ็ด เจ็ดร้อย เค เอฟ แปด Core สิบหก Thread Turbo ห้า กิกครับ จาก Intel Core ไอ เจ็ด ตรงนี้นะครับ ไม่มี Heat Sink ระบายความร้อนมาให้นะครับ เพราะว่าเป็นรหัส K เพราะว่าอย่าง Intel เราไม่รู้ว่าคุณจะไป overclock ไปที่ความเร็วเท่าไหร่อะไรยังไง เขาเลยไม่แถมให้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ชุดระบายความร้อนของ ซี พี ยู จะเป็นจาก Corsair ตัว ไอ คิว เอช หนึ่งร้อย ไอ Elite Capellix นี่คือรุ่นเล็กที่สุดของ Corsair ในตระกูล Elite Capellix เอช หนึ่งร้อย ไอ เอช หนึ่งหนึ่งห้า ไอ เอช หนึ่งห้าศูนย์ ไอ เอช หนึ่งเจ็ดศูนย์ ไอ ตัวนี้เป็นตระกูล Capellix ไฟเป็นไฟใหม่ ตัว Capellix อย่างนี้บล็อก จาก Corsair หม้อน้ำสองตอน สองร้อยสี่สิบมิลลิเมตร จาก Corsair นะครับ เข้าไปพัดลม สอง ตัว เมนบอร์ดเป็น ASRock แซด ห้าเก้าศูนย์ ตัวท็อปสุดนะครับ Steel Legend เป็นท็อปสุดจาก Steel Legend นะครับ แซด ห้าเก้าศูนย์ Steel Legend Wi-Fi หก อี เป็น Steel Legend คือโทนสีขาวเนี่ยมันต้องเป็นสีเงินอยู่แล้ว นะครับเป็นสีเงินอยู่แล้ว แล้วมี Wi-Fi หก อี เข้ามาอีก ซึ่งหมายความว่า คุณไม่ต้องใส่สายแลนคุณก็สามารถใช้งานได้ ต่อ Wi-Fi แต่ว่าเราเตอร์จะเป็นตัวรับสัญญาณนะครับ แรมเป็นสีขาวไปแบบกล่องเดียวนะครับ กล่องเดียว สอง ตัว ความจุรวมทั้งหมด สามสิบสอง กิกที่บัส สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ ปึ๊บเข้าไป สีขาว Corsair Vengeance อาร์ จี บี Pro อาร์ จี บี Pro เอส แอล การ์ดจอเป็น Gigabyte GeForce rtx สามศูนย์แปดศูนย์ Ti ตัว WindForce โอ ซี นะครับ นี่คือ สามศูนย์แปดศูนย์ Ti จาก Gigabyte ฮะ เรียบร้อยใส่เข้าไป สามพัดลมเป็นตัว WindForce จบเข้าไปเป็นตัว Eagle ขอโทษ ตัว Eagle นะครับ เป็นตัว Eagle มี backplate อะไรอย่างนี้สวยงาม แล้วก็ power supply เป็น แปดร้อยห้าสิบ วัตต์จาก เอฟ เอส พี Hydro G Pro แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Gold นะครับ เอส เอส พี มีโรงงานของตัวเองผลิตให้ยี่ห้ออื่นๆ เยอะพอสมควรนั่นเอง ดังนั้นเนี่ย เชื่อถือได้นะครับ นี่ครับ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Gold ดับเบิลยู ดี Black เอส เอ็น แปดห้าศูนย์ ครับ ขนาด ห้าร้อย กิก ตัวนี้คือ Gen โฟร์ เต็มๆ เพราะ read speed มันจะเป็น เจ็ดพัน เมก บางตัว Gen โฟร์ อาจจะ ห้าพัน เมก อะไรอย่างนี้ แต่นี่คือเต็มเพดานของ Gen โฟร์ คือ เจ็ดพัน เมก นะครับปึ๊บเข้าไป เครื่องนี้ใส่กระบะจบเรียบร้อยนะครับ ในโทนสีขาว ชุดน้ำขาว แรมขาว บอร์ดเงิน การ์ดจอดำ power supply ดำ ที่เหลือจะขาวทั้งหมดนะครับ นี่คือ Tsunami Protector Beast ถ้าเป็นเครื่องสีดำ ขอดูเครื่องนี้ก่อนได้ไหมเนี่ย เครื่องนี้ฮะ แสนสองแปดว่ะ ขอดูเครื่องนี้ก่อน เครื่องนี้เพิ่งยกมาเมื่อกี้ครับ พอดีเพิ่งเสร็จนะครับ เครื่องนี้จะเป็นตัว Corsair ห้าพัน ดี ตัว Airflow แบบนี้ครับ เป็น Corsair ห้าพัน ดี ตัว Airflow ข้างหน้าจะเป็นฉลุอย่างนี้ สาม อันนะครับ มีพัดลม สาม ตัวในการระบายความร้อน ซึ่งพัดลมนั้นมันเป็นของหม้อน้ำอย่างชุดน้ำระบายความร้อนจาก Corsair เช่นเดียวกัน เรียกได้ว่าอันนี้คือ Corsair สาม อย่างเลย ทั้งชุดน้ำทั้งเคส ทั้งแรมนะครับ ชุดน้ำเป็นตัวรองท็อปคือ Corsair ไอ คิว เอช หนึ่งห้าศูนย์ ไอ Elite Capellix มันจะมีสีดำกับสีขาวตัวนี้จะเป็นสีดำนั่นเอง พัดลม สาม ตัวในการระบายความร้อนไฟ Capellix ครับ Corsair แอล อี ดี เทคโนโลยีตรงนี้ นี่ฮะหม้อน้ำวางตรงนี้ครับ พัดลมดำสามตัว ระบายความร้อนดูดลมจากภายนอกเข้ามา แล้วก็ติดพัดลมสวยออกไปข้างนอกอย่างตัว Single Flow นี่ใส่ สอง ชุดเลยนะ คือเขาใส่พัดลม หก ตัวครับ หนึ่ง สอง สาม ด้านข้างตรงนี้เป่าออกไป แล้วก็ด้านบน สี่ ห้า หก ใส่พัดลมของ Single Flow หก ตัวนะครับ จาก Cooler Master ฮะ ซี พี ยู เป็นตัวไหนครับ เอ เอ็ม ดี Ryzen เก้า ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ ฮะ แสนสองเจ็ดประมาณนี้ เอ เอ็ม ดี Ryzen เก้า ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ สิบสอง core ยี่สิบสี่ thread สี่จุดแปด กิกะเฮิรตซ์ Max Boost Mainboard เป็น ASUS TUF Gaming เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ Plus Wi-Fi นี่คือชิปเซ็ต เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ และเป็นตัว Wi-Fi เรียกได้ว่าถ้าเป็นตัว TUF ในชิปเซ็ต เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ ตัวนี้คือสุด สูงที่สุดนะครับ ตัวการ์ดจอนะครับ ตัวการ์ดจอจะเป็น เอ็ม เอส ไอ GeForce rtx สามศูนย์แปดศูนย์ ตัวนี้เป็น สามศูนย์แปดศูนย์ ตัว Gaming X Trio ตัวนี้เป็นตัว Gaming X Trio นะครับ RAM สิบ กิก สี่ เค เล่น สี่ เค ได้ แล้วก็ต่อไฟเลี้ยง แปด พิน สาม ช่อง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้มีbackplate ไฟ อาร์ จี บี สาม พัดลมระบายความร้อน และก็แถมที่ค้ำการ์ดจอมาอยู่แล้ว Power Supply Corsair อื้อหือเครื่องนี้ Corsair อีกเหรอ Power Supply ก็จะเป็นตัว Corsair อาร์ เอ็ม Series อาร์ เอ็ม แปดห้าศูนย์ นี่rebrand ใหม่นะเนี่ย รีรูปใหม่นะครับ มันจะสวยงามกว่าเดิมนะครับ นี่คือกล่องใหม่จาก Corsair เหมือนเดิม อาร์ เอ็ม แปดห้าศูนย์ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Gold รีใหม่ กล่องใหม่ Corsair อาร์ เอ็ม ครับ แปดสิบ plus Gold คือประกัน สิบ ปี ดังนั้นเครื่องนี้จะเป็นสีดำเป็นหลัก แรม Corsair ใส่ สี่ แถว สามสิบสอง กิก มา สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ครับ ตัว Storage เป็น ดับเบิลยู ดี Black เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ เอส อี ฮะหนึ่งเทราไบต์สามพันหกร้อย เมก จบเครื่องนี้ฮะ ใส่ Single Flow สายถักดำ เดี๋ยวสายถักรอนะครับ รอสายถักที่เหลือจบหมด ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ RAM สามสิบสอง เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ TUF Wi-Fi เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ เอส อี หนึ่ง T สามศูนย์แปดศูนย์ จาก เอ็ม เอส ไอ ตัว Gaming X Trio นี่คือขาวล้วนเอ้ยพูดผิดนี่คือดำล้วน แล้วเป็นสีดำหนักไปทางสีดำทั้งหมด แล้วถ้าเป็นสีขาวนะครับ นี่คือเคสสีขาวอย่าง l e l y ทู Max เครื่องนี้จะไม่หนักมากคือประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พัน เหมือนลูกค้าไม่ได้ใช้การ์ดจอในการที่จะทำงานใช้อะไรเลย คือเขาใช้เพื่อให้มันเปิดติดเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเครื่องนี้จะหนักไปที่ ซี พี ยู เพราะว่าเขาอาจจะใช้ ซี พี ยู ในการที่จะทำงานอย่างหนัก ใช้ ซี พี ยู ทำงานอย่างเดียว ดังนั้นในการ์ดจอเขาไม่จำเป็น ดังนั้นการ์ดจอจะเป็นรุ่นเล็กจาก ASUS GeForce จี ที เจ็ดหนึ่งศูนย์ ตัวนี้คือมันจะเล็กมากนะครับ เป็นแค่ เจ็ดหนึ่งศูนย์ นะครับนี่คือการ์ดจออย่างก่อนการ์ดจอก่อนจะเป็น เจ็ดหนึ่งศูนย์ อย่างนี้ ซี พี ยู จะเป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen เก้า ครับ ตัวนี้จะเป็น เอ เอ็ม ดี ตัวท็อปสุดของ เอ เอ็ม โฟร์ คือ เอ เอ็ม ดี Ryzen เก้า ห้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ ฮะ สิบหก core สามสิบสอง thread สี่จุดเก้า กิกะเฮิรตซ์ Max Boost ตรงนี้ปึ๊บเข้าไประบายความร้อนด้วย Liquid Freezer ทู สองสี่ศูนย์ จากยี่ห้อ Arctic หม้อน้ำจะใหญ่กว่าชาวบ้านที่ผมบอกบอกทุกครั้ง หม้อน้ำจะใหญ่ฮะหนา สามจุดแปด เซนติเมตร สอง ตอน หนึ่งร้อยสี่สิบ เออหนึ่งร้อยยี่สิบ มม สอง ตัวนะครับ บล็อกตรงนี้ครบทั้งหมดสายยาง มีพร้อมสายถักพร้อม Cable Management ดี เพราะว่าเขารวบสายพัดลมมาอยู่ตรงนี้ เสียบปลั๊กเดียวปุ๊บทำงานแม่งทั้งหมดเลย ไม่มีไฟ อาร์ จี บี ดังนั้นเนี่ยเครื่องนี้จะมีไฟ อาร์ จี บี จากจุดเดียวคือจุดของ แรม แรมจาก G-Skill Trident Z Neo นะครับ Optimize for Ryzen ด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นบัส สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ขนาด หกสิบสี่ กิกนะครับ นี่คือแรมจาก G-Skill Trident Z Neo ความจุรวมทั้งหมด หกสิบสี่ กิก สามสิบสอง กิก สอง ตัว รวมเป็น หกสิบสี่ กิกที่บัส สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ Power Supply เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus เอส เอส ดี จาก Seagate Barracuda คิว วัน หนึ่ง เทราไบต์ ตบท้ายด้วย Seagate Skyhawk Hard Disk Drive อีก สี่ เท ดังนั้นเครื่องนี้ต้องเป็นเครื่องที่แบบเฉพาะทางจริงๆฮะ เฉพาะทางจริงๆ เห็นไหมฮะ Power Supply ที อาร์ ทู เอส Series ตรงนี้เราใส่ Hard Disk ไว้ หนึ่ง ตัว นี่คือเคส Lian Li Mech ทู สีขาว เฉพาะทางครับ ซี พี ยู โคตรแรง ห้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ แต่การ์ดจอไม่เน้นเท่าไหร่ การ์ดจอเป็นแค่ เจ็ดหนึ่งศูนย์ นะครับ รวมถึงถ้างบ ห้าหมื่น นิดๆ <coughs> ห้าหมื่น นิดๆ เนี่ย เครื่องนี้จะเน้นที่ performance ของมันเลย คือเราไม่จำเป็นต้องใช้ Sing Stock Cooler ก็ได้นะครับ เคสตัวนี้จะเป็น Be Quiet Pure Base Big Case Be Quiet Pure Base ห้าร้อย นะครับ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ เหมือนเดิม หก core สิบสอง thread สี่จุดหก กิกะเฮิรตซ์ Max Boost แต่ว่าที่จริงแล้วมันมีตัว Stealth Cooler อยู่ แต่ว่าไม่ต้องใช้ ใช้ชุดน้ำระบบปิดก็ได้ นี่คือชุดน้ำระบบปิดจาก ไอ ดี Cooling Frost โฟร์ เอ็กซ์ สองร้อยสี่สิบ นะครับ Frost โฟร์ เอ็กซ์ สองร้อยสี่สิบ Mainboard บี สี่ ห้าศูนย์ เอ็ม ปกติ RAM สิบหก กิก การ์ดจอเป็น Galax GeForce rtx สามศูนย์หกศูนย์ ตัว One Click โอ ซี นั่นเอง สอง พัดลมระบายความร้อน แล้วก็มีชุดน้ำระบบปิดอีก สอง ตัวนั้นเนี่ยเครื่องนี้เรียบง่ายนะครับในงบประมาณสัก ห้าหมื่น กว่าบาท เอส เอส ดี สี่ร้อยแปดสิบ กิก จบๆนะครับ รวมถึงเครื่องที่ค่อนข้างที่จะไฮบริดไฮบริดของผมหมายความว่า เขาแบบไม่ใช้การ์ดจอก็ได้ก็ทำงานได้ เพราะว่าตัวนี้เป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย จี หก core สิบสอง thread สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ Max Boost ความแรงนั้นไม่ต่างจาก ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ เท่าไหร่นะครับ ไม่ต่างจาก ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ เท่าไหร่ แต่เขา integrate เอ เอ็ม ดี Radeon Graphics Built-in เข้ามา ซึ่งหมายความว่าถ้าเครื่องนี้ ถอดการ์ดจอออกไป ก็สามารถที่จะใช้การ์ดถ้าก็สามารถที่จะใช้ ซี พี ยู ในการทำงานได้ ด้วยความแรงของ ซี พี ยู ของการ์ดจอใน ซี พี ยู นั้น แรงประมาณเอ่อหนึ่งเอ่อ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ประมาณนี้นะครับ ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ Mainboard บี ห้าสิบ เอ็ม ดี เอส สาม เอช RAM สิบหก การ์ดจอเป็น หนึ่งหกห้าศูนย์ ชุดน้ำ สาม ตอน สามร้อยหกสิบ มม จาก Cooler Master Master Liquid เอ็ม แอล สามหกศูนย์ แอล วี ทู เอ อาร์ จี บี อย่างนี้ฮะ สาม ตอน สามร้อยหกสิบ มม อย่างนี้ เคสจะเป็นตัวใหญ่คือเป็นตัว เอช เจ็ดหนึ่งศูนย์ จากอะไรครับ เอ็น แซด เอ็กซ์ ที ดังนั้นเครื่องนี้จะมีไฟ อาร์ จี บี แค่จุดเดียวคือตรงชุดน้ำเท่านั้นเองเนาะดังนั้น แล้วแต่ลูกค้าฮะว่าอยากประกอบอะไร ผมคงไม่มีคำถามว่าทำไมต้องประกอบ ห้าพันหกร้อย ที ที่มีการ์ดจออยู่แล้ว แล้วก็ใส่การ์ดจอ หนึ่งหกห้าศูนย์ เพราะว่ามันเป็นความต้องการของลูกค้า ผมเองมีหน้าที่ทำตามที่ลูกค้าสั่งเท่านั้นเองนะครับ อยากได้สเปคไหนประมาณไหนอะไรยังไง บอก iHAVECPU ทุกอย่างสามารถปรับเปลี่ยนได้หมดตามต้องการฝาก iHAVECPU ด้วยครับ ทุกเครื่องที่เป็น iHAVECPU ครับ วันนี้สวัสดีครับ